โอเคค่ะ
ถึงกิจกรรมงานในวันนี้หน่อยครับ
ได้ค่ะ ก็วันนี้นะคะก็จะเป็นงานเปิดตัวนะคะ New Friends of Garnier นะคะ แล้วก็น้องเก้าสุภัสรากับ Product ใหม่ล่าสุดของเรานะคะ Garnier UV Invisible Serum Sunscreen นะคะ ก็มีกิจกรรมให้ลองเล่นเยอะแยะมากมายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการทดสอบเนื้อผลิตภัณฑ์นะคะ แล้วก็ประสิทธิภาพกันแดดว่ากันแดดได้สูงสุดถึง 99%นะคะ แล้วก็มีกาชาปองนะคะ รูปน้องๆด้วยนะคะ สามารถมาถ่ายรูปติดแฮชแท็กกิจกรรมในงาน แล้วก็ลุ้นรับกาชาปองไปด้วยค่ะ
เซรั่มตัวนี้มีความพิเศษยังไงฮะเป็นเซรั่มกันแดดตัวนี้อะ
ค่ะ ตัวกันแดดตัวนี้นะคะ ก็เป็นเทคโนโลยีใหม่ล่าสุดนะคะ จาก Garnier ก็คือมี Airlock Technology นะคะ ที่บางเบานะคะ ดูดอากาศนะคะ ทาเหมือนไม่ได้ทานะคะ ก็เลยเรียกเป็นชื่อเล่นๆว่ากันแดดเบาผิวนะคะ แล้วก็มีวิตามินซีด้วยปกป้องนะคะ สูงสุดถึง 99% ค่ะ
บอกซึมซาบเร็วมากเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ ก็ซึมซาบเร็วมากๆนะคะ ก็คือทาปุ๊บหายวับเหมือนไม่ได้ทาเลยค่ะ
สุภัสราค่ะลูก
ค่ะ
ยังไงคะตัวนี้ในฐานะ brand am
ค่ะ ตัวนี้ก็คือนอกจากมีเทคโนโลยี Airlock อะค่ะเขาก็จะมีวิตามินซีที่ช่วยเรื่องฝ้าเรื่องในการจุดด่างดำนะคะ แล้วก็ผิวหมองคล้ำจากการทำร้ายของแสงแดดด้วยอะค่ะใช่ค่ะ
ที่เราได้ทดลองใช้แล้ว
ใช่ค่ะคือ
เป็นไงบ้างมันซึมเร็วมันนั่นเร็วจริงไหมั
ม นเติมได้แบบตลอดทั้งวันเลยอะค่ะ แล้วก็เป็นผิวที่คือเราอยู่ Garnier มานานอะนะคะ เราก็จะค่อนข้างรู้ว่า progress ของ Garnier เนี่ยเป็นยังไงบ้าง เราก็ได้ใช้ตั้งแต่ Garnier กันแดดรุ่นแรกนะคะจนถึงรุ่นนี้เขาก็ปรับโฉมใหม่ทั้งรูปลักษณ์ผลิตภัณฑ์นะคะ
อืม
แล้วก็เนื้อสัมผัสแล้วก็เทคโนโลยีมันมีความก้าวหน้าแล้วก็ก้าวกระโดดไปไกลมากเลยค่ะ
อ่ะน้องๆวง BUS อะ brand am ทั้ง 12 คนเป็นไงฮะ
ครับผม ก็
อ่ะตัวแทนครับแต่
เออเราแทนไหมเดี๋ยวเราควรขยับไหม
บอกเลยว่า product ใหม่นี่เมื่อกี้นี้ผมแบบลองใช้ให้ทุกคนเห็นกันสดๆนะฮะที่เล่นเกมเมื่อกี้นี้ซองได้มาซองหนึ่งใช้ทั้งซองทั้งซองจริงๆนะฮะเมื่อกี้แล้วคือเมื่อกี้ยังคุยกับใครอะพี่รันอยู่เลยว่าแบบเฮ้ยแป๊บเดียวมันซึมหายไปหมดเลยครับทั้งแขนผมอะ
อา
แบบซึมไวมากดีจริงๆเลยว่า
ซึมไวมาก
เรียกว่ากันแดดก็คือสิ่งสำคัญมากๆในชีวิตประจำวันครับก็
ใช่ครับ
แล้วยิ่งพอมันจำเป็นกับชีวิตประจำวันมากใช่ไหมครับเราก็ยิ่งต้องใช้บ่อย แล้วมันก็เลยต้องแบบซึมเร็ว เพราะว่ามัน
ทาทุกวัน
ใช้ทุกวันใช่ครับ
การดูแลตัวเอง
ฝั่งโน้นเลยฮะ ตัวแทนสักคนหนึ่งเป็นไงไหมฮะ
ตัวแทนหนึ่งคนไหมคะ
อ่ะงั้นน้องๆผู้บริหารฝากได้เลยครับ
โอเคค่ะก็อยากจะขอฝากนะคะกันแดดตัวใหม่นะคะ Garnier Invisible Serum Sunscreen นะคะ ก็ประเทศไทยเนี่ยแดดแรงมากๆนะคะทุกคนต้องทากันแดดแล้วก็วันนี้ Garnier มาแล้วนะคะ ออกมาใหม่เป็นสูตรที่ทุกคนทาได้ผลว่าทาง่ายมากๆซึมไวมากๆแล้วก็ราคาเข้าถึงได้ง่ายด้วยค่ะฝากด้วยนะคะขอบคุณค่ะ ค่ะ อ๋อโอเค
เรียบร้อยขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ